คราวนี้เผอิญเอาตัว
เดี๋ยวนะคะมา
Word มาแชร์ค่ะเผอิญอีกไฟล์นึงมันมีปัญหานิดนึงนะคะ ก็คือสรุปว่า โครงนี้อยู่ภายใต้แผนงานวิจัยพัฒนาและทดสอบเครื่องวัดคุณภาพสำหรับทุเรียนกล้วยไม้และปาล์มน้ำมันนะคะ โดยชื่อโครงการคือวิจัยและพัฒนาเครื่องวัดความชื้นกล้วยไม้สำหรับการบรรจุกล้วยไม้ส่งออก คือที่มาเนี่ยค่ะเนื่องจากว่า ทางวิศวะแล้วก็ทางผจช.เราได้มี การเข้าไปดูในกลุ่มกล้วยไม้หรือกลุ่มคลัสเตอร์ในการผลิตกล้วยไม้เพื่อการส่งออก ก็คือจะเป็นกลุ่ม ทางจังหวัดราชบุรีนครปฐมอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่า เนื่องจากว่ามันจะมีทรีทเมนต์ในการใช้น้ำ nano bubble ในการกำจัด พวกแมลงตัวเล็กหรือพวกเพลี้ยไฟอะไรเงี้ยค่ะ ในการที่จะป้องกันไม่ให้แมลงตัวนี้เล็ดลอดออกไปกับตัวกล้วยไม้ที่เรามีการส่งออกนะคะ อันนี้คือสาเหตุหลัก แต่สิ่งที่ประสบมาก็คือว่าหลังจากที่เราล้างด้วยน้ำนาโนแล้วปุ๊บ ปรากฏว่ามันจะมีหยดน้ำหรือปริมาณน้ำเนี่ยเกาะอยู่ที่กลีบดอกกล้วยไม้ แล้วก็ช่อดอกกล้วยไม้ค่ะ เป็นจำนวนมาก คราวนี้เวลาเราจะลดความชื้นหรือทำให้ละอองน้ำเนี่ยระเหยออกไปเนี่ย เขาจะใช้วิธีการโดยการใช้พัดลมเป่า นะคะ แล้วก็ไล่ความชื้นไปซึ่งจะใช้เวลานาน แล้วก็ถ้าเผื่อยิ่งเจอดอกไม้เนี่ยที่เราเก็บในหน้าฝนเนี่ยก็ยิ่งมีปัญหาเรื่องนี้เข้าไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือปัญหาหลัก คราวนี้เขาก็เลยมองว่า เราควรจะลดความชื้นยังไง เพื่อให้ โดยที่คุณภาพของดอกไม้เนี่ยไม่เสียสภาพไปนะคะ เขาก็มีการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นในการทดลองก่อนหน้านี้ค่ะ นี่เผอิญไฟล์มันมีปัญหานิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็น ปกติแล้วเนี่ยเอกชนเขาใช้วิธีพอลดความชื้นไปได้ปุ๊บ คนที่จะแพ็คกล้วยไม้ลงกล่องเนี่ยเขาแค่จับดูว่า มันความชื้นมันแห้งไปแล้วนะเหมาะสมแล้วนะไม่เกิดหยดน้ำเขาก็บรรจุลงกล่องเลย แต่ปรากฏว่าเขาก็มองว่ามันไม่เป็นเหตุเป็นผลหรือเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์เป็นข้อมูลอะไรพวกเนี้ยมันไม่มีเครื่องมืออะไรชี้วัดเลยว่าจะกล้วยไม้ล็อตนั้นเนี่ยจะมีคุณภาพยังดีอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมองว่าเอ๊ะเราควรจะมีเครื่องมือในการตรวจวัดตรงนี้ออกมา แล้วก็ทางวิศวะเนี่ยเขาก็มองว่าเดิมเนี่ยเขามีการเทสทดสอบเครื่องมือ2ตัวในการวัดความชื้น คือใช้อินฟราเรดกับใช้ค่าไฟฟ้าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่าเขาลองมีการทดสอบเบื้องต้นเขาบอกว่าค่าเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างเยอะในเครื่องมือ2ตัวนี้ แล้วก็มีความแตกต่างกันทางด้านต้นทุนนะคะ อันนี้ก็คือใน paper ที่แชร์ไปก็คือจะมีชี้แจงให้ดูนะคะ อันนี้คือเป็นเครื่อง ผลิตน้ำ nano bubble ค่ะในการกำจัดตัวแมลงออกจาก ตัวช่อดอกกล้วยไม้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะคะ ถ้าเผื่อเป็นกราฟเนี่ยก็คือจะเป็นการใช้เครื่องลดความชื้นนะคะ กับการตากพัดลมก็จะ ได้ค่ะเพราะเอกก็มองไม่เห็น <laughs> มีปัญหาเดียวกันค่ะ คืออันนี้ก็คือจะเป็นกราฟที่แสดงให้เห็นว่าถ้าเผื่อเราใช้ลมเย็นในการลดความชื้นเนี่ยพัดลมธรรมดาเนี่ยมันจะใช้เวลานาน นะคะ เพราะนี่เขาวิธีในการวัดลดความชื้นเนี่ย ในการลดความชื้นของช่อดอกกล้วยไม้เนี่ยเขาจะใช้เป็นการ ดูความแตกต่างของน้ำหนักเริ่มต้น
อ้าว
เป้เป้
นะคะ อันนี้ค่ะก็คือจะทำให้เห็นว่า
เป้
ใคร หยุดไปยัง
หยุดแล้ว
พอช่อดอกกล้วยไม้เขาระเหยน้ำไปแล้วเนี่ยน้ำหนักเขาจะเหลือศูนย์อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นนะคะ หยดน้ำที่หายไปนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาระยะเวลาในการที่จะเอาความชื้นนี้ออกไปค่อนข้างเยอะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างให้เห็น ถ้าตากพัดลมนี่ใช้เวลาถึง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ แต่เพื่อใช้เครื่องลดความชื้นด้วยลมเย็นเนี่ยจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เมื่อเราใช้ เครื่องลดความชื้นเนี่ยด้วยลมเย็นเนี่ย เขาก็เลย เช็คค่าของอุณหภูมิของกล้วยไม้ด้วยเช็คค่าความชื้นของกล้วยไม้ด้วยนะคะในการ อันนี้คือเป็นหลังจากที่เขาลดความชื้นได้แล้วปุ๊บเขาจะเก็บใส่ถุงแพ็คแล้วก็ลงกล่องอีกทีหนึ่งอะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ส่งไปยุโรปนะคะ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ย ที่เราส่งไปปลายทางเนี่ยลักษณะกล่อง หรือว่ารูที่เราเจาะนี่ก็คือจะแตกต่างกันไป ปริมาณก็แตกต่างกันไปอะค่ะ แล้วก็ก่อนที่เราบรรจุลงกล่องเนี่ยพอแห้งแล้วปุ๊บเขาจะเสียบด้วยหลอดบรรจุเปียก ในหลอดบรรจุเปียกเนี่ยคือจะมีพวกน้ำยาแล้วก็น้ำตาลในการที่จะให้เป็นอาหารของกล้วยไม้ระหว่างขนส่งอะค่ะ เพื่อไม่ให้เขาเกิดความเครียดมากเกินไป
ขออนุญาตนะคะผอ.พี่ว่าเอเน้นการทดลองของเอดีกว่า
ค่ะ โอเคค่ะ
เพราะอันนี้พูดไปเรื่องความชื้นแต่พี่กำลังจะคิดอยู่ว่ามันผิดประเด็นไปหรือเปล่าในเมื่อปัญหาที่เกิดขึ้นคือลดความชื้นเล่นลดหยดน้ำไม่ได้แต่อันนี้มันมาแก้โดยการใช้กับใช้เครื่องวัดดูมันหลักการเหตุผลมันไม่สมเหตุสมผลกันเลย
ใช่ ใช่ใช่นั่นคือตอนแรกเอกก็ถามเขาอย่างนั้นเหมือนกันเพราะเอกมองว่าคืออย่างเอกมองเขาว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเผื่อในทางด้าน post harvest เวลาเราดูเรื่องความชื้นอุณหภูมิสภาพสิ่งแวดล้อม มันจะมีผลว่าถ้าความชื้นสูงอุณหภูมิสูงบางที ผลผลิตเราตายนึ่งถูกไหมคะก็คือตาย แต่พอความชื้นสูงอุณหภูมิต่ำเนี่ยจะค่อนข้างช่วยยืดอายุในการเก็บรักษาได้ดี อันนี้คือในทาง post harvest ที่เราเรียนกันนะคะ แต่ว่า ในเคสเนี้ยก็เลยมองว่าถ้าเผื่อความชื้นมันระเหยออกไป และอุณหภูมิอ่ะมันคงที่เนี่ยมันจะสามารถช่วยยืดอายุในการเก็บรักษา ได้ดีขึ้นไหมอะไรเงี้ยค่ะ มองว่าแล้วถ้าเราจะเช็คหรือว่าเป็นการตรวจวัดอย่างนั้นน่ะปกติแล้วอ่ะเพราะดูอย่างสมมติว่าเอกดูจากการทดลองคือคน paper มา อย่างการทดลองของพี่เนตาเนี่ยจะเห็นตัวอย่างได้ชัดเหมือนเงาะเวลาระเหยน้ำไปเยอะๆเนี่ยเขาจะเกิดการเหี่ยว ถ้ามันสูญเสียน้ำเยอะก็คือเหี่ยวถาวรมันก็คือไม่ฟื้นเลย ก็เหมือนเปรียบเสมือนดอกไม้ที่อายุการปักแจกันมันค่อนข้างสั้น คราวนี้ก็เลยมองว่าถ้าเผื่อเราวัดอุณหภูมิความชื้นตอนนั้นกับความสัมพันธ์ของตัวอุณหภูมิหรือความชื้นของกล้วยไม้เนี่ยมันจะสัมพันธ์เป็นทิศทางเดียวกันไหม คราวนี้เขาบอกว่าภาคเอกชน แล้วก็ตัววิศวะเองเนี่ยที่เขาคุยกับทางกลุ่มคลัสเตอร์เขาใช้วิธีเป็นตัววัดเบื้องต้น ตอนแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยมัน make sense ไหมหรือนู่นนี่นั่นอันนี้พอคุยรายละเอียดเขาก็เลยให้ความคิดเห็นมา คราวนี้ในปีแรกเอกก็มองว่า ถ้าอย่างนั้นเราควรจะไป survey ดูก่อนว่าในการ ขบวนการการปฏิบัติหลังการเก็บเกี่ยวในกล้วยไม้ในโรงแพ็คแตกต่างไปจากเดิมไหมเพราะว่าที่เอกเคยทำมามันแตกต่างไปเยอะจริงๆ คราวนี้เราก็มองว่าใน chain ของเขาใน route ของเขาเนี่ยมีการกำจัดตัวแมลงไงบ้างเขาบอกว่าอย่างนี้ก็คือจะมีน้ำยา การจุ่มน้ำจุ่มน้ำยาแล้วก็จุ่มน้ำ downward bubble แล้วก็ดูเรื่องลักษณะการบรรจุกล่องที่ใช้หรือปริมาณที่เก็บรักษาด้วยนะคะ หลังจากนั้นแล้วเราถึงจะมาดีไซน์การออกแบบว่า ควรจะ ดีไซน์ว่าลักษณะ packaging อย่างนี้ ถ้าเผื่อเรามีการเก็บรักษาในสภาพที่ความชื้นสัมผัส อาจจะเรียงลำดับว่าเป็น 80 90 หรือว่า7 80 90 100นึงอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอุณหภูมิในการเก็บรักษาเนี่ยจะมีผลต่อคุณภาพของกล้วยไม้ยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ดูความชื้นของตัวกล้วยไม้เองด้วยว่าจะมีผลแตกต่างมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือมองว่าหลังจาก survey แล้วเราต้องไปดีไซน์รายละเอียดก่อนว่าให้ทราบถึงสาเหตุว่าความชื้นสัมผัสระดับไหน อุณหภูมิระดับไหนของสภาพบรรยากาศที่มีผลต่อคุณภาพกล้วยไม้ระหว่างเก็บนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีผลต่อบรรจุภัณฑ์ด้วย
เนี่ยไอ้ อันนี้มันเป็นเดี๋ยวนะมันชื่อเราเป็นโคร
เป็นโครง
งที่อยู่ภายใต้ วิจัยพัฒนาเครื่องวัดความชื้นกล้วยไม้
คือเผอิญคุยทางนู้นเขาเป็นพี่เขาตั้งชื่อโครงมาด้วยอะไรมาด้วย
แล้ว แต่เราเป็นหัวหน้าโครงเหรอ
ใช่ใช่ค่ะเขาเพิ่งจะเริ่มคุยรายละเอียดกันอะไรเงี้ยค่ะเบื้องต้น
เอ๊ะแล้ว เสร็จแล้วในนี้มีสองกิจกรรม
ค่ะค่ะ
กิจกรรมหนึ่งที่ดูเรื่องของความชื้น
ค่ะ
กิจกรรมหนึ่งคือดูตัวเครื่อง
ค่ะ
เอาข้อมูลจากกิจกรรมแรกไป support เครื่องมือตรงนั้น
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
เออ งงอยู่เดี๋ยวนะ คอมเมนต์ไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ค่ะเอ๋มองว่าคือในเนี้ยเราเขียนสำรวจนี้แต่เอ๋มองว่า มันจะไม่ตอบโจทย์อะไร
กิจกรรมที่หนึ่งอะค่ะที่เขียนว่าทดสอบคุณสมบัติความชื้น
ค่ะ
อันนี้พี่ก็ไม่เข้าใจค่ะว่าคุณสมบัติความชื้นเนาะแล้วก็แต่คราวนี้พอมาอ่านในเนื้องานมันก็คือการสำรวจ
ค่ะ
กระบวนการ
ค่ะค่ะ
นะที่โรงคัดบรรจุในแต่ละโรงที่เขาปฏิบัติถูกไหมคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาคุยกับผู้ประกอบการ แล้วก็ดูเรื่องความชื้นที่มันหลงเหลืออยู่หรือตกค้างอยู่แล้วก็วัดไปแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าในกิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยเป็นการสำรวจเก็บข้อมูลอย่างเดียวพี่เข้าใจถูกต้องไหม
ค่ะ ค่ะ คือเดิมอะวางแผนไว้ว่าอย่างนั้นแต่ว่าได้คุยทางวิศวะเพิ่มว่ามัน น่าจะมีอะไรเพิ่มเติม ตอบโจทย์มากกว่าตรงนั้นอีกอะค่ะ ก็คือว่าอย่างที่บอกตะกี้เนี้ยค่ะเนื่องจากว่าการ survey เนี่ยแค่รู้ข้อมูลเบื้องต้นแต่ว่าเราควรจะมีการทดลองเปรียบเทียบว่าความชื้นสัมผัสที่ระดับต่างๆกับอุณหภูมิที่เราเก็บรักษาเนี่ยมีผลต่อตัวกล้วยไม้ยังไงบ้าง นะคะเพราะไม่งั้นคือเรา survey ไม่จบ
คือจะพยายามหาระดับความชื้นที่เหมาะสม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะความชื้นที่เหมาะสมแล้วก็อุณหภูมิในการเก็บรักษาและอุณหภูมิของแล้วก็ความชื้นของตัวดอกกล้วยไม้
คือลักษณะความชื้นที่เหมาะสมเนี่ยไม่ใช่ลักษณะความชื้นของบรรยากาศในภาชนะ แต่เป็นลักษณะของความชื้นที่เกิดที่อยู่ในตัวกล้วยไม้
ค่ะ
ใช่ไหม อธิบายให้มัน แยกให้มันชัดแล้ว
เคลียร์โอเค นาที
ที่มาที่ไปก็คือเมื่อเรารู้ความชื้นในตัวของกล้วยไม้เนี่ยในระดับที่เหมาะสมเราก็สามารถดีไซน์
ค่ะ
บรรยากาศ ในกล่องกล้วยไม้ ซึ่งมันจะนำไปสู่การออกแบบ ในกิจกรรมที่สองอันนี้เดานะใช่ปะ
ค่ะค่ะประมาณนั้นค่ะ
ใช่ปะอ่ะ
คือกิจกรรมที่หนึ่งอะค่ะ พอได้สมมติว่าความชื้นและอุณหภูมิในการเก็บรักษากล้วยไม้ที่เหมาะสมแล้ว ก็คือแล้วมันจะเกี่ยวกับอันที่สองยังไงคะ คือในเรื่องของเครื่องจะเกี่ยวกับสภาวะการเก็บรักษากล้วยไม้ยังไง
คือ อันนี้เขาเอง
ขออนุญาตตอบค่ะ Preedawan จากวิศวะนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ คือเวลาเราจะสร้างเครื่องมือวัดนะคะ เราก็ต้องรู้ว่า เขาจะไปวัดอะช่วง ผลิตภัณฑ์น่ะมันมีความชื้นมันมีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็จะวัดยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ มันต้องสร้างให้เหมาะสมประมาณเนี้ยค่ะ ก็เลยต้อง
ก็น่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วนะไม่ใช่มันต้องมานั่งสำรวจ
ไม่ เราไม่มีข้อมูลค่ะ ในประเทศไทยนี้ไม่มีใครมีข้อมูลเลยว่า ความชื้นที่เหมาะสมสำหรับกล้วยไม้ส่งออกเนี่ยมันเท่าไหร่ คือเขาใช้ผู้ประกอบการอ่ะใช้มือจับ คนนึงก็ว่าเออเนี่ยดีแล้ว อีกเจ้านึงก็ว่าดีแล้วอะไรเงี้ย พอส่งไปต่างประเทศอ่ะ บางเจ้าก็เน่า บางเจ้าก็ไม่เน่าอะค่ะ มันแบบว่ามันไม่มีเครื่องมือวัดไง มันไม่รู้เลยว่า ไอ้ที่คุณมาจับแล้วว่าแห้งๆเนี่ยมันคือเท่าไหร่ อันนี้คือเลยเป็น request ของ ผู้ประกอบการอะคลัสเตอร์กล้วยไม้ว่าเขาต้องการเครื่องมือวัดประมาณนี้ค่ะ
<laughs> คือสงสัยตั้งแต่เรื่องของการใช้ nano bubble ในการล้างแมลง อันนี้เป็นวิธีการปฏิบัติที่เขาทำกันโดยทั่วไปเหรอ หรือว่า คิดเองว่ามันนำมาใช้ ซึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะ ให้เอตอบก่อน
ก็คือว่าเผอิญทางพี่ Preedawan เขาไปดูที่ตัวโรงแพ็คกล้วยไม้อะค่ะเขาบอกว่าบางทรีทเมนต์เนี่ยเขาไม่ให้รมยา เขาบอกว่าให้ใช้วิธีการกำจัดแมลงหรือเพลี้ยไฟ แล้วคราวนี้ บางโรงแพ็คเขาก็เลยใช้วิธีการล้างด้วยน้ำ bubble เนี่ย air bubble เนี่ยแหละค่ะ
คือเพลี้ยไฟอ่ะ stage ที่มันสำคัญก็คือระยะไข่ ซึ่ง ไข่มันอยู่ในทิชชูพืชอ่ะ
ค่ะ
nano bubble มันจะล้างออกได้ยังไง ถูกไหม อันดับแรกเลยคือ ความไม่ได้ผลของ nano bubble มันไม่สามารถล้างไข่ออกได้ ซึ่งเป็นไปยาก เขาถึงต้องไปใช้สารลมไง ถ้าไม่ให้ใช้สารลมแสดงว่าเขาไม่ได้ส่งไปในประเทศที่ เขาไม่ได้ require เรื่องต้องปลอดเพลี้ยไฟนะ ถ้าอย่างนั้นนะ
ค่ะก็เท่าที่คุยกับทางพี่เขาเผอิญเออาจจะยังไม่ได้ไปที่ตัวโรงแพ็คกล้วยไม้เองอะไรเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้คุยรายละเอียดแต่เท่าที่ทราบแล้วคุยกับ ตัวเจ้าของงานเขาก็บอกว่าเขาใช้วิธีเนี้ยในการกำจัดก็อย่างที่พี่กันบอกว่าไข่อะมันยังกำจัดไม่ได้แต่ตัวแมลงไอ้ตัวเพลี้ยมันกำจัดได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังเป็นวิธีที่ยังใช้กันอยู่ตอนนี้เป็น บางล็อตที่เราส่งไปจีนอะไรเงี้ยค่ะคราวนี้เขาก็เลยยังอยากจะหาวิธีที่จะกำจัดความชื้นนี้ออกไป
ขออนุญาตเสริมค่ะ คือ ทางโรงคัดบรรจุอ่ะเขาไม่ใช่ว่าใช้ nano bubble อย่างเดียวเขาก็มีการล้างมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ มันไม่ใช่ว่า ใช้ nano bubble อย่างเดียวนะคะ ในบางล็อตที่เขา request มาเขาก็อาจจะใช้อะค่ะ ประมาณนี้ แต่ยังไงก็ตามคือมันมีความชื้นอยู่ที่กล้วยไม้อะค่ะ แล้วเวลาไปแพ็คเนี่ย มันก็เลยแบบว่าเน่าบ้างไม่เน่าบ้างอะค่ะ เวลาส่งออกค่ะ
พี่ Preedawan ขออนุญาตถามนะครับ ตัว stage ของการส่งออกกล้วยไม้อะครับ เวลาก่อนที่เราจะส่งออกจากประเทศไทยอะครับ ธรรมดาแล้วอะถ้าสมมุติเรากะไปให้บานประเทศปลายทาง เราจะต้องส่งออกมี stage กำหนดไหมครับว่าเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นดอกตูมแบบเนี้ย เราไปถึงประเทศปลายทางอะครับ ถ้าสมมติเราทำเป็นแห้งไปมันอาจจะไม่บานเลยอะครับพี่ ขอบคุณครับ
กล้วยไม้มันเป็นการจับช่อนะคะมันจะมีบอกว่า ตูมกี่ดอกบานกี่ดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จับช่อมันเป็น แล้วแต่ว่าลูกค้า request เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะมัน ประมาณนี้ค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับอีกทีหนึ่งตัวพอดีว่าที่เหมือนที่เนเธอร์แลนด์นะครับตามที่เคยไปเห็นเนาะมันจะมีที่บอกชัดเจนนะครับผมไม่รู้ว่า stage กล้วยไม้ในประเทศไทยอะครับมันควบคุมขนาดไหนคือเหมือนกับ ในพืชบางพืชเช่นพวก เดนโดเบรียมเอ้ยไม่ใช่เดนโดเบรียมสิไอตัว พวก ใช่บัคคาร่าหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเขาไม่ให้บานที่ไทยเขาจะให้บานปลายทางเหมือนหวายตัวเนี้ยเนี่ยที่เราจะทำในหวายเป็นหลักใช่ไหมครับตัวเนี้ย stage ตัวเนี้ยครับมันมีข้อกำหนดที่ประเทศปลายทางไหมครับหรือว่าเราจำเป็นจะต้องทำแบบนี้แหละให้คือเราพอจัดช่อเสร็จแล้วคราวเนี้ยก็คือพอไปถึงนู้นปุ๊บแค่โปรยน้ำแล้วก็มันตั้งขายได้เลยมันเป็นข้อกำหนดแบบนี้ไหมครับหรือว่ามันอยู่ที่ข้อตกลงอะครับ
มันน่าจะอยู่ที่ข้อตกลงของประเทศปลายทางนะคะแต่ว่าที่มันมีปัญหาเยอะๆเนี่ยมันคือลงส่งไปจีนนะคะรบกวนดูภาพ ที่เท่าไหร่มันเป็นกล่องบรรจุของที่ส่งไปจีนมันจะเป็นแบบ แพ็คน่าจะอยู่ข้างบนนะคะน่าจะอยู่ข้างบนน่าจะอยู่ข้างบนค่ะกรอบวิจัยอะไรพวกนั้น ลงมาอีกค่ะน่าจะนี่เท่าไหร่5 6 7ไหมคะ7ไหมคะภาพที่7ไหมคะ เนี่ยค่ะอย่างเนี้ยคือ เวลาส่งออกไปจีนอ่ะคือมันจะมี พลาสติกหุ้มช่ออีกทีอะนะแล้วก็มันไม่ได้บานขนาดนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ยังไม่มีภาพนั้นไม่ได้ถ่ายมาแต่ว่ากล่องบรรจุมันจะเป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยอะค่ะ ทำให้มันเน่ากลางอะค่ะหลายๆผู้ประกอบการเนี่ยเน่ากลางประมาณเนี้ย ไม่ทราบว่าได้ตอบคำถามคุณหรือเปล่า
ครับ ครับครับขอบคุณครับพี่ปิยวัน คือตอนนี้ครับคือสนนะมันน่าสนใจมากเพราะว่าเคยไปเห็น damage ที่ตรงตลาดดอกไม้ปลายทางไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือเนเธอร์แลนด์ที่เป็นของไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัว จำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> ตัวสวยๆอ่ะที่มันเป็นช่อขาวๆอ่ะจนสุดท้ายคือเขาบอกว่าไม่ให้บานที่ไทยเลยให้ไปบานปลายทางอย่างเดียว แต่ว่าถ้าตัวนี้ไปแค่จีนอ่ะผมว่าเรื่องลดความชื้นก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญมั้งครับตามความคิดผมนะในการจัดการเพราะว่าเหมือนตอนไปดูดอกไม้ที่ด่านญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็พบว่าตัวความชื้นมีปัญหาจริงๆเพราะว่าก่อนที่เขาจะวัดแมลงอะครับเขาดูความชื้นตัวช่อดอกก่อนเป็นหลัก แล้วผมไม่รู้ว่าที่ด่านญี่ปุ่นที่เรากลุ่มเราอยู่อะ มันมีข้อกำหนดตัวเนี้ยที่ด่านหรือว่ามี record ที่ด่านมั่งไหมที่ปลายทางถ้าเป็นไปได้อะครับผมว่าน่าจะเพิ่มข้อมูลตัวนี้ไปเพื่อที่จะให้ทำการทดลองเพิ่มนะความน่าสนใจมากขึ้นขอบคุณครับ
หมายถึงว่าด่านตรวจความชื้นเหรอคะ
คือเวลาไปถึงนู้นนะครับพี่ที่เห็นนะครับที่เห็นก็คือสิ่งแรกที่เขาจะมีเลยเขาจะมีไอตัวเซ็นเซอร์อะที่มันเป็น
อือฮึ อืม
คล้ายๆกับวัดไข้อุณหภูมิเราอะเขาจะวางบนดอกไม้แล้วก็สุ่มเป็นแผ่นปุ๊บปุ๊บใช้แล้วทิ้งอะฮะแล้วเขาก็จะจด record ผมก็ไม่รู้หรอกเราไม่ได้อยู่ด่านเนาะแต่ผมเห็นว่าเขาจดเป็นตัวเลขมาแล้วหลังจากนั้นพอตัวเลขมันเกินปุ๊บเขาจะส่งไอ้ตัวเนี้ยไปห้องแมลงแล้วก็ค่อยไปสกรีนแมลงอีกทีหนึ่ง อันนี้คือที่ด่านที่เห็นที่ญี่ปุ่นเนาะส่วนเนเธอร์แลนด์ก็จะคล้ายๆกันแต่เนเธอร์แลนด์เขาจะไฮโซกว่าหน่อยก็คือเขาจะมีเซ็นเซอร์เลยเป็นเซ็นเซอร์แบบยิงปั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 งแล้วมันจะเป็นเลขความชื้นมาเลย12 13 10 18อะไรแบบเนี้ยครับ
อืม
ถ้าเผื่อฝั่งนี้เข้าใจว่าแปลว่าเผื่อความชื้นสูงอาจจะทำให้ตัวไข่แมลงหรืออะไรเงี้ย
โอ้
มีผลอะไรไงอาจจะต้องลองถามพี่กันหรือเปล่าคะไม่แน่ใจอันนี้ไม่ทราบ
คือพี่สงสัยว่าเรื่องมันน่าจะอยู่ในแผนที่อยู่ภายใต้วิศวะอะค่ะ ก็เลยสงสัยว่าทำไมถึงให้เอ๋มาเป็นหัวหน้าโครงการ ซึ่งน่าจะเป็นน้อง Preedawan เนี่ยที่เป็นหัวหน้าโครงการนี้มากกว่า
ค่ะค่ะคืออย่างนี้ค่ะวิศวะเขามีกฎโดยผอ.อรรคพลตั้งอะนะว่าวิศวะหนึ่งคนหนึ่งโครงการณเมื่อ2 เดือนที่แล้วอะคือหมดผู้เล่นหมดผู้เล่นก็เลย รบกวนน้องเอ๋มาเป็นหัวหน้าโครงการก่อนแต่ตอนเนี้ย ผู้เล่นเหลือเฟือแล้วเนื่องจากว่าโครงการใหม่ปี67อะค่ะตกทั้งกรม เราก็ มีสิทธิ์ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวจะเข้ากรรมการวิศวะวันที่19นะคะมีสิทธิ์ว่าจะได้เปลี่ยนตัวหัวหน้าโครงการนะคะเป็นคนของวิศวะแทนนะคะประมาณนี้
งั้นก็ ที่ประชุมขออนุญาตให้ทางวิศวะตกผลึกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยว่ากันอีกที แต่ก็ขอให้นำคอมเมนต์ของกรรมการไปพิจารณาดูด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ Last but